สวัสดีครับวันนี้กะนะครับ ผมมา
อันนี้หน่วยมัน
เก็บผักขาเอ้ยผักไอ้หวานนะพี่น้องเด้อนี่นะครับ
เอาดีไปเลยติ
เป็นไงหัวหน้า สวัสดี FC ได้ไหม
ครับสวัสดีครับสวัสดี
โอ
FC ทุกค้ น
ลายสักมันเป็นแต่คักเขาโจรเนาะ นี่แม่ที่เด็กมีแต่ยอดงามๆเด้เอาแม่นี่แม่นี่ยอดงามๆยอดน้อยๆบ่ต้องเอาดอกเอาแต่ยอด
นี่ไง
ยาวๆแล้ว
รีไปเลยติมุยไงนี่
บ่ได้รีเด้นะหักเอาจังซี่ล่ะ เอาหัวหน้า โอ้ยมาดมันคือคนนั้นอีพอ
มันบ่เคยเก็บผักหวานแกเลยนี่
ว่า บ่เคยเจ็บก็จะได้เก็บมื้อนี้ปื๊ดยอดงามพอดีเลยว่ะบ่ให้หลายเด้ให้น้อยเดียวซั่นเด้ เราไปกินมื้อหลังนำเจ้าของสวนน่ะ
ทางไกลจนไกลจนพอพุ่นล่ะ
บ่ล่ะให้จักผู้ละพอได้แกง ถ้าอยากกินหลายก็ไปปลูกกินเองหั่นตัวเนาะ เลี้ยงงามๆนะสิเด็ก
งามไปนี่ละ
ว่า
เอาไม่หัดหน่วยอันกี่เลย
โอ้ยอย่าไปกินหน่วยมันเด้อ นี่น่ะ
เปลี่ยนหน่วยผักหวานเลย
นี่เมียเอก อ่ะอันนี้ห้อยเขาเจ้าเก็บแล้ว เพีย
มันคือมีหน่วยวะ
ยอด เอาก็หน่วยเนาะ
หน่วยกินอะไรติ
แม่มสิเด็ก โอ้ยมันคือ
มันบ่เป็น
มันนั่นน่ะ งามแฮงพี่น้องเบิ่ง สินี่นะสิเด็กเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งดูงามคักว่ะ
กำลังอัว กำลังงานครับกำลังอัว
คนกับหัวล้านพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาโลด
กำลังอัว
กำลังอัว
ถือเสียงดูพด
มันเป็นจังไดหัวคือล้านแท้
ถือเสียง
ใส่เตอหัวติ
ใส่เติมนะครับผม
คือกำลังสิเป็นเศรษฐี
ไก่เป็นเสียที่เอ็กพีบุ
<laughs> นะครับหลายๆคนได้เบิ่งคลิปดังที่เกาหลีนะครับเก็บหน่อไม้นะพี่น้องเด้อเก็บหน่อไม้สู่ทั้งภูเขานะครับเนี่ยหมอนี่แหละนี่แหละ
หลายปีเลยนะยามบ้าน
หัวละล้านพี่น้องเด้อเอาที่เด็ก
บ่ได้มายามบ้านหลายปีแล
เจ้าไปอยู่ไส้ดูนี่เจ้ามาจากเมืองนอกเหรอติ
ว กลับมาจากเมืองนอกแล้วไต้หวันครับไต้หวัน
ไปอยู่ประเทศใดตะกี้ กลับจากไอ้อิสราเอลไปไสต่อก็ ไปไต้หวัน
ไต้หวัน
เป็นไดได้เงินคือลำซ้ำมาบ่
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม
ไม่รู้ซ้ำไม่ซ้ำไม่รู้เหมือนเดิม
<laughs> กินหลายโพดละวะ คือภาระหลายติ
ลายห้าไปเลยพี่น้องเอ้ย บ้านเขามันแรง
ธรรมดาเนาะ มันแห้ง เอา สู้ไป
มันยังไม่อย่างเด็ด YouTube เนี่ย
เอา แต่ละไปทางไหนล่ะเฮาพูนที่ไหนพูน อันนั้นมันนาดอ่อนมาพี่มาพี่ หันแล้วอันก็มันเหี่ยวมันหอดหลายมันเหี่ยวนี่เด็กเนี่ย
อ๋อมันตัด
มันหอดนี่ยัง พูนนะครับไปทางไหนล่ะ <coughs> ฝนตกเมื่อคืนนี่แหละ ฝนตกเมื่อคืนมันนั่น มันก็พอดีอยู่มันซุ่มเนี่ยอยู่พอดีซุ่มพี่น้อง โอ้หมดแดงว่ะก้อนนี่ไหม ใส่เห็ดหลายๆ เอา ผักขาเจ้าคือบ่เอามีดมาตัดเอาเนี่ย โอ้
ขายจะไม่กิน
บ่กินผักขาติ เอาก็ดีแท้
แก่ผักขา
แม่มสิเด็ก นี่นะ <laughs> เอาหลายๆ ว่ะ
แกง
นี่เอาแต่หมู่นี้ก็ได้นี่ เด็ก เอาหมู่แก่ๆ แหม
นี่แหละ
บืดขึ้นครับพุ้นนะ
งามตามท้องเรื่อง
สวยงามตามท้องเรื่อง
กินมาแล้วพี่น้องเด้อ สวนผสมผสานไพฑูรย์ ไม่อึดไม่อยากเลยผักหวาน
หลายก็ถั่วอยู่วัด หนวดงามพร้อม
ใบกระท่อมพันธุ์เลย
กินเบิ่งเปียง หย่ำเบิ่งเจ้า <laughs> หย่ำเบิ่งโลด
ใบกระท่อมคนละพันธุ์แล้วเนี่ย
หย่ำเบิ่งเปียงเจ้า ก็หามันเข้าท่า
คือบ่ปฏิบัติ บ่เหลือฮอดต้นไปแล้วเนี่ย คันหย่ำ
ว่า
เขา
ถ้าก็บ่งลงมันไหม
บ่ลัง
เอา
มาเอาเป็นยังติ
นะครับ ก็ได้หลายแล้วล่ะ ใกล้สิพอแล้วครับพี่น้อง แม่มพี่นาทีเด็ก เออ นั่นแหละ
ตัวนี้
ต้นยังคักจ้ะ
มันขึ้น มันงาม มันบ่ได้เก็บหลายมื้อแล้วเด้
มันสีเหลืองไป
มันหลายมื้อดอก มันนั่น เก็บไปแล้วล่ะ ว่างานบุญก็ได้ว่าหั่น แต่ว่าอั่น มันออกเร็วเด้ ผักหวานนะ
น้ำเขาเลย มันขังมันน้ำพ่นมา
เอาบ้านเจ้าตัวเองหลายคักนะ
มีดอก
เอ้า ขอนแก่นด้วย
มีแต่เขาเจ้ามาขายน้ำ
อันน้อยๆ อย่าเก็บด้วยนี่ กำลังปรุงใหม่นี่ เอาแต่หมู่แก่ๆ เสียของ
บักม่วง
อันนี้เขาเรียกว่าบักม่วง ไอ้หยังเกาะ
นี่มันฟ้าลั่น
บักม่วงอันนั้น บักม่วงแรด ฮู้จักบักม่วงแรดบ่ เอ้ วันแต่บ่ฮู้จักบัก แม่มที่เด็กเบิ่งอันนี้ บ่ทันได้เดี๋ยวนี้ มันกำลังปรุงใหม่ ปื๊ดเบิ่งนะ อย่าไปบายเด้อ ก็ยังว่าปื๊ดขึ้นคักขึ้นแน่พี่น้อง
ถืกฝนนี่หั่งดี
นี่ล่ะถืกฝนเมื่อคืนเลย
คักยัง
หาลางคนเด็ดบ่เป็น เด็ดเอาแต่ยอดเด้ หักคอหลอป๊อกออกจังซี่นะ บ่หลีออกให้เฮาเลย มันจะได้ปรุงใหม่ เนี่ยมันปื๊ดที่เด็กจะเบิ่ง อันนี้มันพอแล้วเนี่ย พอเก็บได้นี่ ยันนี่ได้พอ
เออ นี่ได้แล้ว
หาใบวะ
มันอ่อนอยู่เนี่ย
หนีแล้วมันอ่อนเลย ปื๊ดพี่น้องเบิ่ง งามอีหลีนะ เจ้ามีบักม่วงกินบ่ที่เด็ก
นี่ยกม่วง
มีอยู่ติ เออ คันนั้นบ่ต้องเอาบักม่วง
เอาไปฝากผู้สาวไว้ไง
แต่ว่าหน้าหน่อไม้ออก หน้าฝนแล้วจังมาเอาอีก ได้ยินบ่ที่เด็ก หน้าฝนจังมาเอาหน่อไม้เด้อ
เออ
ถือเงินมานำหลายๆ เด้ บ่ได้แจกได้ขาย
ขายเลยไหม
เอานี่นะ เจ้าสิย่างไปไสอีกแล้ว เบิดแล้วล่ะ ทั้งนั้นมาทั้งพี้
บักม่วงมันมันบ่เนี่ย
บ่มันบ่แซ่บจักหน่อยเลยบักม่วงอะนะ
เขียวเสวยนี่
นี่แม่ที่เก็บเอานี่ไหม
เนี่ยต้นนี้มาตรฐานผม
ของแท้ ของแท้
ต้นนี้สูงกว่าคัก
บ่ต้องห่วง
สวยงามตามท้องเรื่อง
เปิดเบิ่งนี่นะ นั่นเห็นบ่ คักอีหลีพี่น้องเด้อ อย่าไปทิ้งเด็ดขาดเด้อเฮ็ดเกษตรเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย เฮ็ดไว้รวด ปลูกทิ้งไว้นะครับ อย่างน้อยๆเฮาก็มีพืชฤดูกาลกินล่ะว่าไง มันอ่อนโพดจะไปหลีเบิดเด้อเอาหมูน้อยๆไว้ในเรียกเอายอดเนี่ย
พี่ดีเอ้ย
โอ้ย
หยอดแก่เลย
เออ เอายอดอ่อนไปมันก็บ่แซ่บตัวเนาะ
แจกหน่อยมันจังมัน
เออนี่จังซี่อย่าเอาเด้อนี่มันอันนั้นโพด มันกำลังอันหัว โอ้เบิ่งอย่างตีมือไว้แต่บ่คนน่ะบอกบ่ฟังไง
สุดซ้ำนี่สิ
บ่สุดส่ำนี้ดอกอีพ่อเอ้ยย่างไปเรื่อย
เดี๋ยวมันคือบ่โอ้บ่โถหมกม่วงนี่
ๆบ่ต้มจังได๋เดี๋ยวนี้
น้ำดอกไม้ว่างั้นติ
ก็น้ำดอกไม้ล่ะสมจนตาดอนหมดละ เนี่ยที่เด็กเนี่ยจังเสียได้เนี่ยจังซี่นี่ที่เขาเก็บขายในตลาดนี่เป็นลักษณะซุ้มนี่ล่ะเนี่ย
แม่น
เบิกมันยับเลย
กิโลมันได้แล้วก็มันก็สิมันๆจักหน่อยเวลาเฮาแกงหั่นน่ะแต่ว่าถ้ามันอ่อนหลายมันสิเป็นฝาดๆโอ้เสียงมื้อนี้ยังเซ็กซี่พี่น้อง ไปนำงานบวชหลานเบิดก็หล่อเลยเว้ย
เสียงหวานจ้า
ทิศเด้
โอ้ยปานใดสาธิต
เสียงสาธิตท่องจันทร์
สาธิตทองจันทร์
โอ้บ่เป็น
สาธิตทองจันทร์ อันนี้ไม่ใช่สาธิตหรอกครับทองเอกนะครับ <laughs> ทองเอก ครับ ไปเปลี่ยนประเทศก็กลับมาอยู่บ้านที่เก่าพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ประเทศใดก็คือที่เด็ก
อยู่ประเทศใดคู่เวียดแล้ว
คูเวตเด้อ กลับมาเป็นคู่ต่วยคือเก่า
เป็นผู้เตยก็
โอ้ยเอา
ไปแต่คู่เวียดเขาสั่งไว้เห็นไหม
ใช่ล่ะไปอีกไปอีกเยอะ
ไปเดินสายอีก3 ปีเลย
จนสายไปใส่อีกล่ะ
กำลังอยากจะเทียบอยู่
โอ้ยพอหลายพอเอง
กันแห้งของมีก็ไปได้บ่เป็นหยัง
แม่น
แต่ได้ไปเบิดเครื่องทาง
แม่นอยู่ ก็หาไปป่วยข้างหน้าเฮ็ดได้เจ้าผู้ใดสิเบิ่งอีพอ
เห็นบ่
ปื๊ดที่เรียกอีไหนนะ
นัก
ปื๊ดนี่ไหน
กลางทางเลย
อันนี้จะฟาวเด้อนี่จังมือสองมือค่อยเอามันนั่นโพด
มันเพราะอะไร
ใบมันขนาดนี้
มันใบก็เบิ่งก็รู้แล้วตอนนี้
ใบมันบาน
ไปเบิ่งกันอยู่ตลาดเด้อเขาเจ้าเอามาขายนี่
เขาแก่เลยแหละ
มันอีแก่เลยเด้
เออเขาบ่เอายอดจังซี่ดอก
ใบเขียวพุ่นแล้ว
มันได้น้ำหนักพร้อมนะ
แม่นน้ำหนัก
อันนี้น้ำหนักกันบ่ได้เด้นี่มันอ่อน
สมมุติว่าเฮาไปซื้ออยู่ตลาดปั๊บเฮาต้องมาฮ้อนอีกเด้บัดนี้
ฮ้อนออกอีกแล้ว เหลือแกงน้อยเดียว
แกงน้อยเดียวมันพูดคนก็บ่ฮ้อนเลย
แต่เฮาเก็บกินเองนะเฮาก็เอาพอสมควรสมควรอย่าเอามันแก่คักหลาย
ปล่อยโขกเบิดเลยนี่
มันสิเหลืออีพออยู่นั่นแหละ
โคกเนาะ
แกนดินๆเลยนี่โขก
เขาสิจงไว้เฮ็ดหยัง
ตัวนั้นก็แม่นตัวนี้
แม่นผักหวานเบิดละทีเด็ก
โอ้ได้เก็บซุมื้อแล้วนี่
เก็บซุมื้อนี่
เจ้าบ่ได้เก็บทุกมื้อดอกเจ้าบ่ได้อยู่นี่
บ่เก็บไปขายตลาด
ขายบ่ได้
ขายจังได๋มันทันได้แก่น่ะ นี่นะ
หวาน
อยู่ตลาดผู้เวียงไม่ได้ผมเขียวๆเด้คือ
แม่น
มาคือมีได้ยอดเขียวคือ
ครับเอานี่
เขามาขายไม่ยอดเขียวเลย
เขาก็เอาเขากิโลเนาะ เขาก็เอาเขียวๆคือผู้ใดเขาสิเอายอดอ่อนๆจังซี่นะ เขาจะได้น้ำหนักง่ายเด้อ
นี่มันก็เป็น
เก็บอยู่เบิดมื้อก็บ่ได้พอโลเด้ผักหวานมานี่แหม
เบิดมื้อ
ครับ
เนื้อกินได้บ่เนี่ย
บ่จะไปหากินแล้วว่าจะปลูก โอ้ย เฮงแต่งอหัวแต่หัวได้ออกปีนี้ยังได้หน่วยมันน่ะ
โอ้ยนี่
เออนั่นล่ะยอดจังซั่นล่ะเขาเอาไปขายอ่ะ
แม่นนั่นล่ะนอน
เออ แต่ยอดจังซี่บ่ทันได้เขาขายดอกมันอ่อนอยู่แต่มันแตกคักอีหลีพี่น้องเบิ่ง
อ่อน
แตกคักอีหลีแตกแบบนี่จังซี่มันก็พอได้นี่จังซี่ผ่านอยู่จังซี่
ในปลูกของมันดีไปเลย
มันไปหาจับว่ะ
ติดห่วง
มันได้ติดนิ้วหมดแล้ว <laughs> มันได้ติดเล็บไปนำแล้ว โอ้ย
มันพอตากแห้งได้เลยทำนี่
บ่อยตากแห้งจังได๋มันบ่ทันได้พอ ให้มันล้นขวนพุ่นน่ะ
ลงขวดไปตากปลูก
ฟรีตะใบก็พอล่ะอย่าเอาฮอดหน่วยต่อ
เดี๋ยวเพียอยากไปปลูกเนาะ ปลูกไปโคนหน้าโอ้ย
ดูแลยาก
ใบมัน
ของฟรีนี่ได้ทุกอย่างอีหลีเนาะเจ้าเนี่ยเนาะ
ปลูกในมันดูแล
เอาไปซ่อง
ใช้เวลาโดนเลี้ยงโดน บ่คือเฮาซื้อต้น
ต้นใบ
ดูแลยากเอาใจใส่พร้อมนี่สิบ่มีเวลาเบิ่งอีงอกัน
เขาจะมาเบิ่งอีกจักหน่อยรุ่นที่เฮาบ่ได้เก็บเปียงมื้ออื่นมื้อฮื้อมันสิอยู่หรืออันนี้แค่ว่าเฮาหาเอาสิเด้นี่ เพราะมันบ่พอแหมถือฝนมาแล้วบัดนี้เอ้าโอ้ยขอทานไป
นี่มันก็หลายแล้วนี่
เอาก็ได้หลายแกงเติบแล้วเนาะของฝากเด้บ่แม่นของเอาไปขายของฝากอย่าเอาหลาย
เออของฝากมันก็ต้องสมน้ำสมเนื้อแหละมาไกล
ๆโอ้
แล่นรถมาไกลเนาะ
ยอดแก่ๆจัง
ขี่รถมาไกลเด้
ขี่รถไป
มางานบวชหลาน
บวชหลาน ไปงานมาจบเมาวันผู้ใหญ่อยากกินเหล้าหลาย
แต่เบิ่งหมอลำนำเขาบ่ดอก
บัว
สมหนานว่ะ
ตื่นขึ้นจำบุแล้วตื่นขึ้น
จำหยังก็บ่ได้
ตื่นขึ้นนี่เฮ็ดได้ติดเอาผู้ใดมานั่งแตกจนจนอยู่ บ่ฮู้จักผู้ใดคน
เออ
เอ้าเพิ่งมืดอยู่คือก็กลับแล้วบานแต่รถก็ขี่ไว้
หมอลำเป็นหน้าต่างได้ก็บ่รู้เรื่องเลย
จับพวงมาลัยได้ก็ค่อยๆตอดไปแหละ
นั่นล่ะเจ้าพลาดแล้วเจ้าพลาดแล้ว
ตาว่าไปมีบ้านเพิ่นบ่
เอาสิเด็ก
อีพอดีครับ
เออ นอนอยู่ท้ายรถน่ะยังไงก็มายังไงก็เมาเหล้าที่เดียวเลย
ปื๊ดมันถืกฝนนะทีเด็กบ่มันอ่อนอยู่อย่าไปเด็ดมันอ่อนอยู่
ง่ายมันดิ
ใหญ่อยู่มันอ่อนอีพอ
อ่อนหลาย
ก็ยังวันท่านได้พร้อมเก็บ
เลี้ยงแกง
อย่างเสียพี่น้อง
ยอดเขียวเดี๋ยวมันต้องมันดี
แม่น
แม่น
อันนี้มันฝาด เปิด
บ่มีแนวอื่นติเลย
มีแต่นี้ล่ะทีเด็ก เจ้าสิอยากได้หยังโดดนี่
ผักกันจอง
ผักกันจองมันบ่ละเขามาเด็ดเอาแล้วมื้อนั้นนะ
โอ้ยมีแต่เฮาตัวมาเด็ดนี่
โอ้ยบักมือเมาอีกเป็นหอบหนึ่งพุ่นน่ะ มื้ออื่นค่อยออกมาเอาเบิ่งมันค่ำแล้วมื้อนี้ อย่าเฝ้าหลายประสานอันหนองเรือมันติ
โอ้ยบ่ไกลนะรถชั่วโมง
อีหยังเกาะ
นี่ไง นี่บักม่วงมันน่ะ นั่นนั่นน่ะ
บักบัวอย่าว่าบักม่วงมันเถอะเขียวเสวยซั่นดอก
เขียวเสวย นั่นล่ะเดี๋ยวที่ละ
เอากินยัง
ไปฝากผู้สาวน่ะ ไปเด็ดเอา
เขาเอิ้นม่วงมัน
มันเขียวเสวย
บักม่วงเขียวเสวย
บ้านเฮาเอิ้นม่วงมันบ่
บ่อันนี้บักเขียวเสวยบักหวานนี่ เดี๋ยวเรารถนั่นซี่หน่อย
ผสมมันบ่นี่
บ่หวาน บักม่วงหวานนี่
มันส้มอมนั่นล่ะ แต่มันแก่เตรียมทีมันก็สิบ่ค่อยส้มมันสิมัน
นั่นน่ะซี่หน่อยข้างล่างเด็ดเอารถ สาวผู้สาวพุ่น
เบิดทีเดียวเอาเป็นแต่ฝนตกอีกบ่มื้อนี้เฮา
สาวผู้โตดอกแดดยัน
มันอ่อนอยู่เดี๋ยวอีกจักมื้อจังเก็บเดี๋ยวนี้มันบ่ได้
มันต้นยังวะ ฮะ อันนี้ต้นยัง
เอาต้นยางนา มันอ่อนอยู่สิเด็ก
ขีดอยู่บ่ อ่อนอ่อนโอ้ย
อ่อนมันอ่อน
ยังคักอยู่นะบ่บายเบิ่งซื่อห่วย
มันอันนั้นมันบ่แซ่บเนี่ยพี่น้องมันอ่อนโพดแต่เขาเจ็บขายเดี๋ยวมันบ่ได้เด้ เห็นบ่ครับ เพราะว่ามัน
2-3 มื้อมาซื้อแล้วครับนี่
เพราะว่าอีกจัก 3 มื้อมันสิใบเขียวแล้วใบมันสิออกเขียวๆเข้มๆนะครับ มันถึงสิพอเก็บแต่ส่ำนี้มันบ่พอเก็บนะครับ คือหนึ่งมันก็สิบ่แซ่บปานใดนะครับนะ นี่เห็นบ่
ยอดออกออกเขียวๆนิดๆนะครับนะ
มันต้องออกเขียวๆนะครับ
แกงใส่เห็ดโอ้แซ่บหลายเด้อ
ส่ำนั้นก็เอาล่ะเอาที่เด้งเอาได้หลายเติบไป
หลายเติบแล้ว
เออโอ้ยเนาะพอได้กินอยู่ดอกกะตาหนึ่งพุ่นเว้ย
กะตาหนึ่งพี่น้องมัน
ถ้าบ่ค่ำก็สิพาเก็บอันผักขี้เหล็กไปอยู่เด้อเดี๋ยวนี้ มันค่ำมื้อซื้อขี้เหล็กหลายเด้อเด็กจะเอาขี้เหล็กบ่
โอ้ยถอยเก็บได้อีก
เอามื้ออื่นพุ่นเด้บ่ได้ว่ามื้อนี้เด้ นี่ฟ้าวคักติดนี้คือบ่ไปเถอะหวานนี่คันฟ้าวก็ได้ เอาไว้หั่นล่ะเดี๋ยวจะเบิ่งไว้ให้ดอก <laughs> สัมภะในบาตรซื่อๆพอองค์ใดพอประมูลเฮาก็ประมูลแต่ตัวเนาะเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ไหมงามบ่ทีเด็กผักหวานเจ้าเคยเห็นจักเที่ยบ่
สวยครับสวยเห็นอยู่ครับน้ำพุนี่สวยนะครับนี่เด้อช่อสวยๆทั้งนั้นเลยครับนี่
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ
หลายเนาะ
จังมาพ้อกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ FC นะ
สวัสดีครับจุ๊บๆน่ารักทุก